เมื่อปี 62 นะครับผมก็ได้ลาออกจากงานประจำมานะครับ ตัดสินใจมาค้าขายออนไลน์อยู่ที่บ้านนะครับ วันนี้ก็จะพามาชมบรรยากาศที่บ้านนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็ดูให้ภาพบรรยายไปแล้วกันนะครับ ผมเชื่อนะครับว่าเพื่อนหลายๆคนนะครับ ก็เป็นคนต่างจังหวัดคล้ายๆกับผมนะครับ แต่ก็ยังอยู่ในเมืองใหญ่อยู่ ก็กำลังคิดอยู่นะ ว่าจะกลับมาที่บ้านดีหรือเปล่านะครับ ผมบอกว่าดีมากนะครับสำหรับผมเพราะว่ากลับมานะครับ ทั้งบรรยากาศอะไรต่างๆเนี่ยดีมากๆนะครับ มีเวลาในการอยู่กับตัวเอง มีเวลาคิดการทำงานนะครับ ผมแถมบรรยากาศดีมากๆเลยนะครับ ผม ที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับ ต้นผักหวานนะครับ ผมนี่โอ้โหมีสวนมีอะไรเยอะแยะมากมายเลยครับ จะบอกว่านะครับชีวิตที่คืออิสระครับผมแต่เราต้องสามารถนะครับทำงานและค้าขายให้ได้นั่นเองครับ ถามว่ามันยากไหมครับ มันก็ไม่ยากครับ เพียงแค่เราเริ่มต้นนะครับ เราก็ค่อยๆสะสมประสบการณ์เข้าไปนะครับ ก็จะบอกว่าไม่มีอะไรที่คนเราทำไม่ได้นะครับ ถ้าท่านใดที่อยากจะกลับมาทำงานที่บ้านนะครับ ก็แค่วางแผนทำควบคู่กับงานที่เราทำอยู่นะครับ
อยากจะบอกทุกท่านว่านะครับ อันนี้บ้านผมอยู่ชนบทมากนะครับ อย่างเมื่อสักครู่ที่ถ่ายไปก็จะนะครับเห็นเขาเห็นแสงแดดนะครับผม แต่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับ มีไฟฟ้าใช้ เราก็สามารถจำหน่ายออนไลน์อยู่ที่บ้านได้นะครับผม ถ้าเราจำหน่ายได้แล้วใช่ไหมครับผม เราก็สามารถทำอย่างอื่นเพิ่มเติมได้ครับ เรามีเวลามากขึ้น มีเวลาการเรียนรู้มากขึ้นนะครับ มีวิธีการทำอะไรต่างๆมากขึ้นนะครับ แค่นี้เองนะครับ อยากจะบอกว่าถึงแม้นะครับ คนที่อยู่ต่างจังหวัดเหมือนผมเนี่ยครับ ใครบอกว่าทำออนไลน์ไม่ได้นะครับผม หรือว่าทำธุรกิจไม่ได้ ผมยืนยันครับ ผมเป็นคนต่างจังหวัดหนึ่งคนทำธุรกิจได้นะครับผม แล้วก็ขายของออนไลน์ได้นะครับผม แล้วก็มีเงินใช้จ่ายอยู่บ้านนอกแบบสบายๆได้ครับ ผม nopdiamondnakornsawan